ณ ดินแดนปลายฟ้าเมืองดันนีดิน ประเทศนิวซีแลนด์ สถาบันวิจัยนานาชาติธรรมชัย หรือดีรี่ คือศูนย์กลางแห่งการศึกษาพระธรรมกาย และเผยแผ่พุทธธรรมสู่สากล ดวงแก้วดีรี่มณีธรรมชัย ประดิษฐานณสถาบันวิจัยนานาชาติธรรมชัย ดีรี่
หลังจากที่ได้ทราบข่าวว่า พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้มอบดวงแก้วดีลี่มณีธรรมชัย ได้ฟังข่าวแล้วก็รู้สึกดีใจมากปลาบปลื้มมาก เพราะดวงแก้วนี่เป็นสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จความสว่าง และความ สดใสความเข้าถึงธรรมอาคารดีลี่ของเราตอนนี้ที่นิวซีแลนด์กำลังที่จะปรับปรุงเพื่อจะทำการเปิดใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้การติดตั้งอะไรต่างๆที่จะต้องทำการซ่อมแซมเนี่ยก็ขาดอีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยากชวนชวนพวกเราเนี่ยมาช่วยกันทำความฝันของพระเดชพระคุณหลวงพ่อให้สำเร็จ ในการที่จะเปิดสถาบันเพื่อค้นหลักฐานวิชาธรรมกายเพื่อรับรองคำสอนของหลวงปู่ว่าวิชาธรรมกายของหลวงปู่นั้นเป็นของจริงดีจริง มีอยู่จริงถ้าได้ฟังข่าวได้ยินข่าวนี้แล้วก็เชิญชวน กันมาดูดวงแก้วแล้วก็มาทำความฝันของพระเดชคุณหลวงพ่อให้สำเร็จ เพื่อสถาปนาสถาบันธรรมชัยณประเทศนิวซีแลนด์เพื่อ บูชาธรรมพระเดชคุณหลวงพ่ออายุ แปดสิบสอง ปี ท้ายสุดนี้ก็กราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงนะครับ ที่เมตตาสถาบันธรรมชัยหอบุญบารมีของพระเดชพระคุณหลวงพ่อให้สถาบันนี้เปิดได้สำเร็จได้โดยง่าย ให้ตั้งเด่นเป็นสง่าให้เป็นที่พึ่งของชาวโลกในการค้นคว้าหลักฐานธรรมกาย กราบขอบคุณพระเดชหลวงพ่ออีกครั้งครับสาธุครับ
บุญนี้เพื่อเปิดประตูธรรมะแก่ชาวโลก และนำแสงแห่งพระธรรมกาย สู่ใจมนุษยชาติทุกหมู่เหล่า ร่วมเป็นหนึ่งในแรงศรัทธา สืบสานพันธกิจของดีรี่ เพื่อนำธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสู่ชาวโลก และสืบทอดแสงสว่างของพระพุทธศาสนาไปตราบนานเท่านาน ดีรี่ มณีธรรมชัย แสงธรรมแห่งพระรัตนตรัย เพื่อสันติภาพโลก